สวัสดีครับ โชคเก้าชั้น Family นะครับ วันนี้เราก็มาเปลี่ยนกระถาง ต้น เล็กนะครับ เล็กจิ๋ว ก็ สีตัวนี้ก็เริ่มรากเขาเดินเยอะแล้วนะครับ การดูแลเราก็ รดน้ำ ช่วงหน้าฝนเรารดสามวันต่อครั้งนะครับ สังเกต วัสดุปลูกจะแห้งนิดนึงนะครับ แต่ก็เพื่อป้องกัน โรค หรือป้องกันการบวมน้ำ การที่ต้นหรือโคนเขา เน่านะครับ แล้วก็รากเน่านะครับ นี่เราก็มาเปลี่ยนกระถางกันนะครับ เราใช้กระถางขนาด สี่นิ้วนะครับ เราก็เติมวัสดุปลูกที่แช่น้ำไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราเอาปุ๋ยละลายช้า เพิ่มลงไปนะครับ เพื่อให้เขาได้รับปุ๋ยมากขึ้นนะครับ ใส่ปุ๋ยละลายช้านะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้อง นำไปวัดนะครับ สูงระดับขอบกระถางเท่ากันนะครับ เติมวัสดุปลูกเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มการเปลี่ยนกระถางครับ ทีละต้นเลยนะครับ เราเตรียมกาบมะพร้าวสับแช่น้ำไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนก็ ครับสังเกตรากเขาจะ เริ่มเดินเยอะแล้วนะครับ แล้วก็วางลงไปเลยครับ รากเขาเริ่มเดินเยอะแล้วนะครับ ค่อยๆวางตรงกลางนะครับ ให้รากเขาลอยนิดนึงก็ได้นะครับ สังเกตถึงจะต้นเล็กนะครับ แต่รากเขาก็เดินดีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ใส่วัสดุปลูกลงไปเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกดนะครับ ก็ ใส่ไว้รอบๆเลยครับ ไม่ต้องกดนะครับ ใส่รอบๆเลยนะครับ ให้เขาอยู่ตรงกลาง ใส่ปุ๋ยละลายช้าเล็กน้อยนะครับ รอบๆ อ่าก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับสำหรับการ เปลี่ยนกระถางต้นเล็กนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ